SmartESS นะครับ ดูการทำงานของ อินเวอร์เตอร์นะครับ สำหรับ iOS นะครับ เนี่ยเวลาเข้าไปแล้ว เวลาดูแผนภูมินะครับ มันจะไม่สามารถดูได้นะครับ แผนภูมิหรือกราฟเนี่ยเราก็ไปเปลี่ยนวันที่นะครับ ตัวนี้เป็น 2567 นะครับ เราก็จะลดลงให้เป็น 2024 เป็นปีปัจจุบันนะครับเลื่อนลง ดูสิ กด confirm 2000 แก้ใหม่ ลงไปอีก 2006 แก้ใหม่ครับ เลื่อนขึ้น 17 ปึ๊บ วันนี้วันที่ 19 2081 เดือนกุมภา เนี่ยแผนภูมิขึ้นแล้วครับ สำหรับ iOS นะครับเราก็ใช้วิธีการแบบนี้ ส่วน Android นี้จะเป็นปกติครับ ก็คือมีแผนภูมิมีอะไรปกติ ส่วน iOS เนี่ยจะ ไม่ขึ้นเราก็ต้องมาแก้ไขวันที่เอาแบบนี้นะครับ ขึ้นแล้วนี่ โอเคครับ